ขนาดเป็นคอนเสิร์ตตอนกลางวันยังเต้นกันสนุกสนานเลยอะทุกคน แต่ใดๆอะบุ๋มชอบน้องผู้ชายที่มาเต้นกับน้องนุ๊กจังเลยอะน้องน่ารักอะเต้นเก่งมาก เอวพริ้วมากค่ะธนดลอาย เต้นน้องเต้นเก่งมากอะอลิสก็มาเด้อ งานกลางวันอย่างเงี้ยอลิสก็มาเด้อน่ารักธนดล ใดๆบุ๋มชอบน้องที่มาเต้นกับน้องนุ๊กอ่ะเขากล้าแสดงออกเนาะน้องกล้าแสดงออกพี่นุ๊กก็ให้ติปเด้อ สูให้น้องอ่ะ ให้น้อยจังลูก น้องคงมีแอบให้อยู่แหละเห็นกระซิบบอกพี่ป๊อปอยู่อ่ะ น่ารักสนุกสนานเอ็นดูอ่ะน้องเขาเอวดีมากอ่ะทุกคนเต้นเก่งอ่ะน่ารักดีต้องขออนุญาตน้องเขาด้วยน้องน่ารักมากอ่ะ เต้นกับพี่คือแบบไม่อายเลยทั้งๆที่มันเป็นตอนกลางวันด้วยอะเนาะ โอ้โหแบบสนุกสนาน
อย่าเดินทางฟังเรามารักกันหรือเปล่า ที่ก็บอกว่าเต้นสิ่งเธอก็ไม่เชื่อไม่ได้ สนใจน้องจริงอันนี้นะเรื่องกันยอมรับบอกได้ก็เจ้าชู้และเดี๋ยวดูเวลาที่อยู่รักไม่รักก็จะบอกให้รู้ที่ไม่ใช่สีรู้ทำใจให้กัน Let's go คนสวยคนสวยมาก ไอ้หนุ่มทรงเช้งมันเซ็งจนท้อรักสาวทรงสอแม่น้องอ่อนเดว่าจะดีแท้ว่าจะกอดเชียวเชียวจะจับติดคิ้วไปโดนเก่งเชียวไป
เต้นเนี่ยเต้นตรงเนี้ย
ไอ้หนุ่มทรงเช้งมันเซ็งจนท้อรักสาวทรงสอแม่น้องอ่อนเดว่าจะมีแล้วว่าจะกอดเชียวเชียวก็จะติดคิ้วไปโดนเก่งเชียวไป
เต้นตรงเนี้ยเต้นเปล่าเต้นข้างล่างเนี่ยเอาเปล่า
แดนเซอร์หน้าเวทีเดียว ช่วงที่เดินเข้ามาก็ทำให้ใจฉันละลายละลายละลายอยากจะคืนกินเธอจังเธอจะไม่ได้มากับใครใช่ไหมหรือว่ายังไงเธอชอบอะไรอยากเอาบอกฉันแล้วฉันจะหาให้เธอฉันไม่ได้รวยเหมือนใครฉันไม่ได้มีเหมือนใครเราแค่อยากจะบอกว่าคนอย่างฉันนั้นก็น่ามีแค่รักจริงก็ไม่มีวันจะรักจะทีให้เธอทำให้นั้นเสียใจหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอเป็นคนหมดและชีวิตตอนนี้จะมีเธอเท่านั้นคนจะทิ้งความกันทำไมหัวใจฉันไม่หมด มาจ้ะมาจ้ะ โอ้โห ถ้าเจอกับเธอในวันที่ฉันไม่ได้โอ้โหเธอจะเราไปไหนในวันที่ฉันไม่ได้ จะได้กินไม่ดีไม่ดีไม่อยู่ลำบากเราอยากฝากแค่เงินทองเป็นของฉัน ภายนอกไม่ว่าภายในว่าต้องเป็นที่ใจ ถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจของฉันให้เธอเป็นคนหมดและชีวิตตอนนี้จะมีเพียงเธอเท่านั้นคนจะทิ้งความกันทำไมหัวใจฉันไม่หมด ถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนให้ชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งว่างกันจะไม่ว่าใจฉันมีโปรด งานในห้างแบบนี้อาจจะทำอะไรได้ไม่เยอะครับ ไปกันแบบรีบลุกนิดนึงนะ
ไม่เรื่องงาน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโว้โว้
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
มาพี่
ระวัง
มาพี่
ลูกค้านะครับผม มาบางเขา
โอ้ยเต้นไปเถอะ ไปไป เออ
อาจารย์ก็บอก
สุดยอด เอาดิเอาดิ
อยากยิ่งใหญ่อยากเป็นเศรษฐีอยากมีบ้านมีรถยนต์ อยากมีสุขเงินสะสมเป็นศิลปินดารา แต่ว่าเกิดเป็นคนที่แพ้ความ เจ้าดีนะพี่จัดการนี่เอวดีเหลือเกินหนึ่งวันใจไม่ช้ากลับ
สู้เขาดิสู้เขาดิ
ไม่ไกล
อยากยิ่งใหญ่อยากเป็นเศรษฐีอยากมีบ้านมีรถยนต์
อยากมีสุขเงินโอ้โหเป็นศิลปินดารา แต่ว่าเกิดเป็นคนที่แพ้ความ
ลูกกูหนีแล้ว
และยังไกลตา เป็นคนไม่ไกล โอ้โหเจ้า โอ้ ย้อนออกข่าวนะ รถบรรทุกชนกับมอเตอร์ไซค์ โอ้โห
ในเอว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 ไหนเอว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 อยู่ไหนเอว
แล้วคุณนะ ลูกไอ้แจ็คอยากเต้นเลยครับผม
ไหน
ไม่หน่อยนะ
สู้ได้หรือเปล่า
ดูช่วยเอวก่อนช่วยเอวก่อน
เฮ้ยเบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
เฮ้ย
ดูก่อนดูเฮ้ยเฮ้ยดูพี่ก่อน เสียงครับเสียงครับดูพี่ก่อนดูพี่ก่อน
เอวแข็งไว้นะ
โอ้ เต้นทำไมเต้นดิเต้นดิเต้นดิ
ทำตามลูกทำตามโอ้โห หยุดก่อนนะ
ทำไมครับ
เบาๆเบาๆ ชื่ออะไรลูก ชื่ออะไรนะ
ตูมตามครับไม่ใช่คนที่ไปเล่นกับเราเมื่อกี้
ไม่ใช่
ใช่ไหมใช่ไหมไอ้กอกาขออะไรนะ หัวขากาไก่เนี่ยไม่ใช่
คนนี้สิ
เฮ้ย
จริงเหรอ
ไม่ใช่ลูกไอ้แซคเหรอ
ใช่ไหม ได้ไปงานเกิดพี่ไหม
คล้ายๆกันนะ
ได้ไปปะ ไม่ได้ไปเหรอ
บิ๊กฟุตบิ๊กฟุตอันนี้ไปบิ๊กฟุตเหรอ
ไม่ใช่คนที่ไปงานเกิดนะคนที่ไปงานเกิดผมกำลงแบบนี้มันด่าผมแล้ว
มันอาจจะเปลี่ยนความรู้สึกเราก็ได้
เต้นตรงนี้นะเดี๋ยวพี่ร้องเพลงให้เต้นตรงนี้ไหม อ่ะ
ตังค์ไม่เคยมีหรอก
เฮ้ยขา
โอ้ขาใจหายหมด
เดี๋ยวพี่ให้ทิปเอาไหมโอเคไหม เต้นนะถอดเสื้อด้วยได้ไหม
ไม่ถอดหรอก
เต้นนะเต้นนะเต้นนะ
คนเยอะคนเยอะ
ไม่ถอดหรอก
เฮ้ยเพลงอย่างนี้
ยำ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 
ยับ นี่มีเอวนะมีเอวนะ นี่มันได้เอวไปไหนไม่มีเอวเนี่ย
เอวอยู่สูงจังอ่ะ
บินแบนแบนแบนนะบินแบนแบนแบนไปกับมอเตอร์ไซค์จะพาน้องสาวบินสัก120บิน130ในแรงจะไม่ยอมไม่เคยแซงเดียวไว้สิแค่ขอให้น้องเข้าใจจะพาน้องสาวบินแบนแบนแบนนะบินแบนแบนแบน มารวมตัวกันเราสองคนเฮ้ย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 เต้นเพื่อทิพย์เต้นเพื่อทิพย์เร็ว พี่จะพาน้องสาวมอไซค์พี่จะพาน้องสาวมอไซค์ อยู่ที่ได้มองไกลๆแล้วน้องบอกพี่ไม่ใจตั้งแต่ว่าน้องไม่ใจให้น้องมาสอนมอไซค์ให้น้องมาสอนมอไซค์เอ้ามาเพื่อทิพย์เพื่อทิพย์แล้วฟังที่ผิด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  แล้วฟังที่ผิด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 ไป
สุดยอด
เต้นเพื่อทิพย์จับไว้เดี๋ยวพี่ให้ทิพย์ไปซื้อขนม จะพาน้องเศร้าเป็นนะเป็นนะเป็นเป็นนะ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 เป็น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 เอาเดาเดาเดาเอาเป็นเป็นเป็น
ย่อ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 ลงอีกย่อลงอีกย่อลงอีกเด้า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 
เอาไปดูทำแข่ง
ทำไรคะ
สู้เด็กได้ป่ะ
งัดได้ป่ะไอ้เด็กคนนี้มันงัดได้งัด เป็นเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
ไหนคุณแม่ของน้องเขาอยู่ไหนครับคุณแม่ของน้องเขาเวลานอนเนี่ยนอนกับพ่อแม่หรือเปล่า
เขาจำมาเหรอ
ไม่มันอาจจะไปพลาดเห็นสักวันหรือเปล่าวะ
น้องเขาจำมาใช่ไหมเขาจำมาหรือเปล่า
ฮะ ก็อาจจะพลาดเห็นแล้วงัดพอดีไงเอาลองทำใหม่สิลูกทำใหม่สิ โอ้ย
ผมว่าน่าจะใช่แล้ว
มันงัดเป็น
งั้นต้องเหมือนด้วยนะตัวนี้
มึงจบม.2 หรอ
เต้นนะลูกเต้นเพื่อที่จะเอาทิปเดี๋ยวพี่ให้ทิปไปกินขนมซื้อของในกูโฮเซล โอเคไหมไม่ใช่มึงนั่งไปซื้อเซเว่นไม่ได้นะ กูโฮเซลนะโอเคไหมอ้าวจับมือ
เดี๋ยวมีตังค์เปล่า
ไม่ซื้อที่อื่นซื้อแค่นี้พี่จะพาน้องเจ้าบิดแบนแบนแบนนะบิดแบนแบนแบนไปกับมอเตอร์ไซค์จะพาน้องบิดแบนนะแบน แบนแบน แบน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  แบนแบนเจ้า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 ผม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  ย่อลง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  บิดแบนแบนแบนนะบิดแบนแบนแบนไปกับมอเตอร์ไซค์พาน้องสาวบิดสัก120บิด130ขอให้น้องพอใจรถนี้ไม่แรงจะไม่ยอมไม่ใครแซงพี่เอาไว้ซื้อแกงให้น้องเข้าใจเจ้าพาน้องสาวบิดแบนแบนแบนบิดแบนแบนแบน มาลูกกันกันเราสองคน หันหน้ามาหันหน้ามาลูก เต้นกวนกวนกวนที่สุด เต้นกวนที่สุดกวนที่สุด
ว่าน้องซ้อนมอไซค์ว่าเดี๋ยวน้องซ้อนมอไซค์จะไปที่ไหนที่ไกลๆไปที่ไหนที่ไกลไกลไปบ้านกับภูไปน้องกอดน้องใจแค่น้องมาซ้อนมอไซค์แค่น้องมาซ้อนมอไซค์
กูจะโดนบล็อกเนี่ย
โอ้งัดงัดพี่งัดพี่งัดพี่โอ้ เดี๋ยวก่อนที่จะจบครับไอ้หนุ่มขึ้นมาบนนี้ นี่คือคนเก่งครับ กล้าเต้นกล้าแสดงออกขอเสียงให้ น้องเขาหน่อยได้ไหมครับ ชื่ออะไรนะลูก
ตูมตามครับ
ตูมตาม พี่สัญญาไว้แล้วเนาะว่าพี่จะให้ทิปตูมตาม ในการกล้าแสดงออกการเต้นการเต้าในวันนี้ ให้เงินไปแล้วจะไปซื้อที่ไหน
ที่นี่
จะไปซื้อที่ไหนนะ จะไปซื้อที่ไหนลูก
โกเซล
ถ้าให้100ซื้อโกงเซลเท่าไหร่
10 บาท
อีก90 บาทจะไปซื้อที่ไหน
เซเว่น
ไม่ได้ซื้อนี่ทั้งหมดเลย
ซื้อที่นี่หมดเลยนะลูกนะ มาเอาเงินมา
โอ้ย100
แม่อย่างงงอ่ะ
โอ้ยเต้นเยอะด้วยเนี่ย
เอาไปซื้อเลย
เต้นเยอะด้วยเนี่ย
เนาะ
100 อ่ะ
โกเซลมีทั้งของสดมีทั้งของที่ทำใหม่แล้วมีทั้ง
ฮะ
เล็กๆน้อยๆไปซื้อเลย
ให้ 10 บาทเหรอ
ผู้จัดการไม่ต้องหาพี่นะ
ให้อะไร ให้10 บาท
ผมก็10 กว่าบาทแล้ว
อีก้า
ผมก็10 กว่าบาทแล้วทางผู้จัดการโกเซลนะครับส้มที่หวานอยู่นะขายให้ลูกให้น้องเขาหน่อยนะครับลูกละ5
มึง มันให้แต่ปลายได้อย่างเดียวอะตังอะ
บาทก็ดีครับ ถือได้ว่าไม่ให้ผมเสียหน้านะครับผมมีเงินแค่นี้ช่วงนี้งานไม่ค่อยมีนะครับพี่ครับ
ป๋าดูกู
ตอนแรกบอกงานเต็ม
อะไรนะ
ตอนแรกบอกงานเต็ม
เอ้าตอบแบบดารา อยู่ในซูมในขยอนดาราแหละแต่ว่าในชีวิตจริง
เป็นไงครับ
ยังกินข้าว เอาสุดท้ายไม่ท้ายสุดพี่น้องเสียงดังๆมา
เยี่ยแม่น้องแม่งเต้นเต็มเพลง
สุดท้ายแล้ว
อีก็ให้10 บาทอ่ะไปคนเดียวจะเอาเงินก็ได้มึง
สาวสวยสาวเซ็กซี่ขยับเข้ามาหน้าเวที